โอ้โห สีสันเงาฉ่ำวาว คันนี้ปี สิบแปด นะครับ Suzuki Swift ใครหาอยู่ไหม เป็นรถที่ขับสนุกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ บอดี้เดิมสนิทไฟหน้าใสเดิมดู daylight อยู่ด้านล่าง ล้อแม็ก สิบหก นิ้ว เดิมโรงงาน ยาง Maxxis ปี สองพันยี่สิบสาม ดอกแน่น ๆ ไฟเลี้ยวที่แก้ม ซ้ายขวากันสาดมีให้ ข้อมือเปิด Kevlar ด้วย ระบบห้ามเบรกได้มาที่คู่หน้าข้างหลังเป็นดำดูชุดท้าย หล่อไหมท่อออกคู่เซ็นเซอร์หลังมีให้ด้วย สอง จุดเลเวลขึ้นครบสไปโรหลังไปถึง สาม ดูน็อตฝาท้าย ไม่มีแกะไม่มีถอดรางน้ำซ้ายขวาคือเดิมสนิท และส่วนที่ภายในคันนี้สดใหม่มาก ดูเลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันกิโลพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ายังไม่สามารถพับได้แต่กระจกไฟฟ้าได้มา สี่ บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับทั้งขึ้นแล้วก็ลงแล้วคอนโซลนี่ไม่มีริ้วรอยเลย เนียนกิ๊กแอร์แบ็กได้มาคู่หนึ่งวิทยุวินเดิมจากโรงงานบลูทูธได้เครื่องเสียงโอเคเลย ระบบแอร์ปรับได้ สี่ เบอร์ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ดี ซี มีครบเกียร์ออโต้มี shift lock ด้วยนะครับ แล้วเบาะหุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้ว ทรงดีไม่มีฉีก ไม่มีขาด ถ้าแกะออกมานี่คือแบบสภาพป้ายแดงเลย แถว สอง ก็หุ้มให้เหมือนกันหัวหมอน สาม ใบ และส่วนที่บอดี้ด้านหน้าคันนี้โคตรใสน็อตฝาโปรงไม่มีแกะไม่มีถอด winch close ที่ฝากระโปรงอยู่ครบแก้มซ้ายแก้มขวามีขยับเบ้าโช้คซ้ายขวามอกก็ยังอยู่คาหน้าเดิม เครื่องยนต์โคตรแห้งสี่สูบเรียงวางขวางขับหน้าระบบเบรก เอ บี เอส แบตเตอรี่ยูซ่าผ่อน หกพันสี่ร้อย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน